อย่างสร้างสรรค์ มีสาระเข้าใจง่าย พร้อมส่งต่อแรงบันดาลใจและให้คุณไม่พลาดเหตุการณ์สำคัญ ติดตามข่าวสารและสาระความรู้จากคนข่าวตลอดวันเพื่อให้ทันทุกเหตุการณ์สำคัญ Mono29 News สร้างสรรค์มีสาระเข้าใจง่าย Mono29 News อัปเดตข่าวสารทุกวันอย่างสร้างสรรค์ มีสาระเข้าใจง่าย พร้อมส่งต่อแรงบันดาลใจและให้คุณไม่พลาดเหตุการณ์สำคัญ ติดตามข่าวสารและสาระความรู้จากคนข่าวตลอดวันเพื่อให้ทันทุกเหตุการณ์สำคัญ Mono29 News สร้างสรรค์มีสาระเข้าใจง่าย Mono29 News อัปเดตข่าวสารทุกวันอย่างสร้างสรรค์ มีสาระเข้าใจง่าย พร้อมส่งต่อแรงบันดาลใจและให้คุณไม่พลาดเหตุการณ์สำคัญ ติดตามข่าวสารและสาระความรู้จากคนข่าวตลอดวันเพื่อให้ทันทุกเหตุการณ์สำคัญ Mono29 News สร้างสรรค์มีสาระเข้าใจง่าย Mono29 News อัปเดตข่าวสารทุกวันอย่างสร้างสรรค์
สนับสนุนโดยอะไรดีบุ๋มก็ว่าดี สบู่เบนเน็ตพิสูจน์แล้วว่าดีจริง ด้วยยอดขายอันดับ1 6 ปีซ้อน พืชสวนดีชัวร์ต้องปุ๋ยตรากระต่าย ชัวร์เดเดฮานามิลิขิตให้ทุกคนเป็นเพื่อนกันฮานามิเข้าเกรียบรวยเพื่อน
สุเทพ เทือกสุบรรณขึ้นศาลฎีกาวันนี้ยืนยันไม่ผิดคดีฉาวทุจริตก่อสร้างโรงพักทั่วประเทศ ศูนย์วิจัยกสิกรคาดหากโอไมครอนหนักอาจกระทบภาคการท่องเที่ยวหลักพันล้านบาท แม่เด็กหญิงวัย 14 ปียืนยันเอาเรื่องถึงที่สุดหลังคลิปเผยพ่อแท้ๆทำร้ายลูก
บุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า นิโคตินสูง อันตรายเหมือนกัน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเจาะข่าวเด็ด The Day News Update กับผมนนทกฤษกลมกล่อมนะครับวันนี้พบกัน 15:17 น.โดยประมาณครับที่หน้าจอ Mono29 แล้วก็ช่องทางออนไลน์ของเราก็ติดตามคู่ขนานกันไปได้นะครับ Facebook Live ตอนนี้เข้าไปได้ที่ MONO29 News ครับแล้วก็ YouTube Channel ที่ Mono29 ติดตามข่าวสารช่วงบ่ายๆแบบนี้ไปพร้อมๆกันเช่นเคยครับว่ามีความคืบหน้ามีความเคลื่อนไหวของข่าวสารในหลากหลายประเด็นเริ่มต้นวันนี้ครับพาคุณผู้ชมไปติดตามความคืบหน้าคดีที่เรียกได้ว่าเป็นมหากาพย์เพราะว่า กินเวลามาเกือบ10 ปีนะครับสำหรับคดีนี้นะครับกว่า 10 ปีแล้วคดีทุจริตการก่อสร้างโรงพักทดแทนและแฟลตตำรวจนะครับ มีมูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ 5,200 ล้านบาทล่าสุดวันนี้คดีเข้าสู่ชั้นศาลฎีกา นะครับวันนี้ก็มีนายสุเทพ เทือกสุบรรณซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ที่ถูกปปช.ในกล่าวหาว่ามีความผิดตามพรบฮั้วประมูลครับวันนี้ก็เดินทางมาที่ศาลด้วยตนเองวันนี้นายสุเทพยืนยันในความบริสุทธิ์ของตนเองนะครับบอกว่าไม่มีความผิดอะไรเพราะว่าทุกอย่างดำเนินการได้อย่างถูกต้องตามขั้นตอน นายสุเทพ เทือกสุบรรณพร้อมด้วยทนายความครับวันนี้เดินทางมาที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับเพื่อรับฟังคำฟ้องของปปช.ในคดีทุจริตก่อสร้างโรงพัก 396 แห่งทั่วประเทศและแฟลตตำรวจ 163 หลังรวมมูลค่าความเสียหายกว่า 5,200 ล้านบาท โดยวันนี้นายสุเทพยืนยันครับว่าตนเองไม่ได้กระทำความผิดเพราะไม่ได้ขัดมติครม.พร้อมกันนี้อ้างว่าที่ลงนามอนุมัติเพราะเจ้าหน้าที่แจ้งว่าผ่านการประมูลแล้วส่วนราคาก็ต่ำกว่าราคากลาง 500 ล้านบาท
ผมก็ไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับกระบวนการจัดซื้อจัดจ้าง นะครับ เขาก็ไปทำตาม ขั้นตอนตามระเบียบครับ ทำเสร็จเขาก็เสนอให้ผมมา อนุมัติรับราคาการประมูลก่อสร้าง ซึ่งต่ำกว่าราคากลางประมาณ500กว่าล้านนะแล้วก็ยืนยันนะผมว่าได้ประมูลมาถูกต้องชอบแล้วขอให้ผม ให้การอนุมัติ รับราคา ที่ประกวดราคามาได้แล้วก็อนุมัติให้ทำสัญญาจัดจ้าง ผมก็ ลงนามไปตามหน้าที่ของผม
ได้เตรียมเรื่องที่จะทำประกันมา ซึ่งเราก็ได้เตรียมหลักประกันเป็นที่ดินมาพร้อมแล้ว ส่วนราคาเท่าไหร่นั้นต้องอยู่ที่ศาล จะตีราคาว่าให้เป็นวงเงินเท่าไหร่
นอกจากนายสุเทพแล้วนะครับปปช.ยังได้ชี้มูลความผิดพลตำรวจเอกประทีปตันประเสริฐอดีตจเรตำรวจและอดีตรักษาการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติณขณะนั้นนะครับรวมทั้งบริษัทผู้รับเหมาก่อสร้างด้วยย้อนกลับไปครับเรื่องนี้เกิดขึ้นในสมัยที่นายสุเทพเทือกสุบรรณดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งมีหน้าที่กำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นผู้ลงนามอนุมัติโครงการก่อสร้างโรงพักทดแทนวงเงิน 5,848 ล้านบาท ความผิดปกติที่เกิดขึ้นครับเมื่อพลตำรวจเอกประทีปตันประเสริฐรักษาการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเสนอให้ทำสัญญาการก่อสร้างใหม่จากเดิมที่มีการทำสัญญาแยกเป็นรายภาคนะครับ ทีนี้เปลี่ยนให้เป็นการรวมเป็นสัญญาฉบับเดียวโดยให้บริษัทเอกชนเพียงรายเดียวรับผิดชอบการก่อสร้างโรงพักทดแทนทั่วประเทศซึ่งก็เป็นเหตุทำให้การก่อสร้างนั้นล่าช้าครับและบางแห่งก็ถูกทิ้งร้าง กรมสอบสวนคดีพิเศษจึงเข้ามาตรวจสอบจากนั้นก็ส่งเรื่องให้กับปปช.ดำเนินการจนกระทั่งมีการชี้มูลความผิดนะครับนายสุเทพกับพวกตามพรบว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับหน่วยงานของรัฐปีพุทธศักราช 2542 หรือว่าพรบหัวประมูลครับ ขยับไปดูอีกหนึ่งความกังวลที่ตอนนี้เกิดขึ้นทั่วโลกนะครับนั่นก็คือโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่โอไมครอน ที่ตอนนี้หลายประเทศมีความเข้มงวดในเรื่องของการเดินทางกันมากขึ้นมีการออกมาตรการเพื่อเฝ้าระวังสถานการณ์กันมากขึ้นทีนี้ครับณขณะนี้นอกจากจะเฝ้าจับตาแล้วก็ติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดกลับมาในบ้านเราเนี่ยนะครับสถานการณ์ของโอไมครอนแม้ว่าในบ้านเราจะยังไม่พบว่ามีผู้ติดเชื้อสายพันธุ์นี้แต่ต้องจับตาแล้วก็เฝ้าระวังต่อเนื่องทีนี้ในด้านของเศรษฐกิจครับช่วงสุดท้ายปลายปีกับอีก1เดือนเต็มๆจะส่งผลกระทบอย่างไรกันบ้างวันนี้มีคำตอบมีมุมมองจากนักวิเคราะห์มาฝากกันครับ นางสาวเกวลินหวังพิชยสุขครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทศูนย์วิจัยกสิกรไทยจำกัดนะครับได้วิเคราะห์ถึงสถานการณ์เศรษฐกิจหลังจากที่พบเชื้อสายพันธุ์ใหม่โอไมครอนโดยระบุว่าตอนนี้ยังต้องรอหลักฐานทางการแพทย์เพิ่มเติมนะครับซึ่งคาดว่าภายใน2สัปดาห์ก็น่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นสำหรับโควิด -19 สายพันธุ์นี้แต่เบื้องต้นมีการประเมินเอาไว้ ทั้งดีและร้ายครับประเมินเอาไว้2กรณีคือถ้าหากว่าผลกระทบของสายพันธุ์โอไมครอนไม่รุนแรง ก็อาจจะไม่กระทบต่อการท่องเที่ยวมากนักนะครับและก็จะทำให้ช่วงเดือนธันวาคมช่วงสุดท้ายของปีนักท่องเที่ยวอาจจะเดินทางเข้ามาประมาณ 100,000 คนเมื่อรวมกับช่วงแรกแล้วก็คาดว่าปีนี้จะมีตัวเลขนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยน่าจะอยู่ที่ 300,000 ถึง 350,000 คน แต่ถ้าในมุมกลับกันครับหากว่าสถานการณ์เลวร้ายเชื้อโอไมครอนส่งผลกระทบอย่างหนัก อาจจะมีปัญหาตามมาคือนักท่องเที่ยวอาจจะตัดสินใจชะลอการเดินทางหรือว่ามาตรการต่างๆทั้งของเราเองแล้วก็ต่างชาติเองที่จะเข้มงวดมากขึ้นนะครับนั่นก็หมายความว่าอาจจะส่งผลกระทบและอาจจะสร้างความเสียหายต่อการท่องเที่ยวได้ถึงหลักพันล้านบาทครับ
ให้ถ้ามีการ ชะลอหรือว่าเลื่อนการเดินทางสักประมาณ 10-20% ตรงนี้ค่ะมันก็อาจจะทำให้รายได้ของ การท่องเที่ยวคือจากนักท่องเที่ยวต่างชาติเที่ยวไทยเนี่ย หายไปประมาณแบบหลักพันล้านบาทนะคะซึ่งตรงนี้ก็ยังอยู่ที่เหตุการณ์ที่ตอนนี้ต้องรอดูสถานการณ์ต่อไปค่ะ
ส่วนการเติบโตของเศรษฐกิจในภาพรวมนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ประเมินว่าสถานการณ์นั้นจะแย่ลงหรือไม่สำหรับปีหน้าหากว่าเชื้อโอไมครอนไม่ได้รุนแรงถึงขั้นต้องปิดประเทศก็จะทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจนั้นเดินต่อไปได้และคาดว่าจะฟื้นตัวได้ดีในช่วงครึ่งปีหลังนะครับส่วนสถานการณ์หุ้นที่ร่วงหนักจากความกังวลของนักลงทุนที่ตอบรับกับข่าวสารในแต่ละช่วงเวลาก็เป็นผลทางจิตวิทยาครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามยังคงต้องรอหลักฐานทางการแพทย์และทางวิทยาศาสตร์ว่าการระบาดนั้นจะรุนแรงมากน้อยขนาดไหนนะครับดังนั้นมองว่าในช่วงระยะเวลาสั้นๆนักลงทุนในตลาดเงินตลาดทุนคงจะมีการปรับพอร์ตการลงทุนของตัวเองตามข่าวตามความเสี่ยงที่เกิดขึ้นเท่านั้นครับ ไปติดตามอีกความคืบหน้านะครับสำหรับคดีพ่อแท้ๆทำร้ายร่างกายลูกสาววัย 14 ปีที่มีคลิปแล้วก็มีการเผยแพร่ส่งต่อกันในโลกออนไลน์แชร์กันเยอะแล้วก็แสดงความคิดเห็นกันเยอะนะครับล่าสุดวันนี้ครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้ติดต่อให้แม่พ่อและเด็กเข้าพูดคุยเบื้องต้นเนี่ยนะครับแม่ของเด็กยืนยันว่าจะดำเนินคดีกับอดีตสามีหรือว่าพ่อแท้ๆของเด็กให้ถึงที่สุดครับ เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เรียกตัวพ่อแม่และเด็กวัย 14 ปีที่ถูกพ่อแท้ๆทำร้ายร่างกายครับเข้าพูดคุยที่สภ.เมืองนครสวรรค์นะครับนางเรนูอายุ 47 ปีเป็นแม่ของเด็กหญิงคนนี้ยืนยันว่าจะดำเนินคดีกับนายวัฒนศักดิ์อดีตสามีซึ่งเป็นพ่อแท้ๆของเด็กให้ถึงที่สุดก่อนหน้านี้แม่ของเด็กเปิดเผยครับว่าหลังจากที่เห็นคลิปแล้วก็รีบเดินทางมาจากจังหวัดตราดเลยนะครับตั้งแต่เมื่อคืนนี้เพื่อพาลูกสาวเข้าแจ้งความและจะพาลูกสาวกลับไปอยู่ด้วยกันทันทีโดยจะไม่ให้ลูกมาอยู่กับพ่ออีกแล้วครับพร้อมทั้งเล่าว่าตนเองเลิกกับพ่อเด็กไปตั้งแต่ 10 กว่าปีก่อนครับเนื่องจากว่าทนไม่ไหวเพราะว่าในขณะนั้นเนี่ยอยู่ด้วยกันก็ถูกทำร้ายมาโดยตลอดตอนนั้นพ่อของเด็กก็มีดื่มสุรามีเสพยาเสพติดด้วยนะครับจึงได้พาลูกสาวเนี่ยไปอยู่ด้วยกันที่จังหวัดตราดแล้วนานๆครั้งครับก็จะให้ลูกสาวมาอยู่กับอาที่จังหวัดนครสวรรค์ในช่วงปิดเทอมประมาณสัก3 สัปดาห์ก็จะมารับลูกกลับนะครับโดยหลังจากที่เลิกรากันไปก็ทราบว่าอดีตสามีเนี่ยมีภรรยาอีกหลายคนแต่ก็ต้องเลิกรากันไปเพราะว่าทนถูกอดีตสามีเนี่ยทำร้ายร่างกายทุบตีไม่ไหวเหมือนกันครับ
ถ้ายอมเขาก็ยังกลับมาทำพฤติกรรมเดิมๆซ้ำๆซากๆที่เราเคยเจอเมื่อก่อนเราเคยเจอคือเหมือนตอนทะเลาะกันอะไรเขาก็มาขอโทษขอโทษพอเราให้อภัยเขาก็ กลับมาตีเราเหมือนเดิมก็มันซ้ำๆอย่างเงี้ยแล้วเขาก็มาทำกับลูกอีกอย่างเงี้ย
ขณะที่ตัวพ่อของเด็กก็อ้างว่าสาเหตุที่กระทำลงไปเนี่ยเนื่องจากว่ามีปัญหาส่วนตัวหลายอย่างครับทำให้เกิดความเครียดจนเป็นเหตุให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเบื้องต้นเนี่ยยังทราบครับว่าหลังจากคลิปถูกเผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์ทำให้พ่อของเด็กโมโหมากครับแล้วก็เข้าไปทำร้ายอาของเด็ก จนได้รับบาดเจ็บนะครับไหลหลุดเพราะว่าเข้าใจว่าอาของเด็กเนี่ยเป็นผู้ปล่อยคลิปดังกล่าวในโลกออนไลน์ครับ ไปต่อกันที่สสส.และเครือข่ายทันตสุขภาพ 26 องค์กรครับคุณผู้ชมครับได้ร่วมกันประกาศเจตนารมณ์นะครับเพื่อที่จะเดินหน้าขับเคลื่อนนโยบาย 80 ปีฟันดี 20 ซี่เติมเต็มคุณภาพชีวิตให้ทุกคนนั้นสามารถที่จะเข้าถึงบริการทันตกรรมที่เท่าเทียมครับแล้วก็เป็นการสร้างความตระหนักรู้ดูแลป้องกันปัญหาช่องปากในช่วงสูงวัยเพราะว่าจะส่งผลต่อการเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังได้ครับ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.ครับได้ร่วมกับองค์กรเครือข่ายทันตกรรมประกาศเจตนารมณ์ขับเคลื่อนนโยบาย 80 ปีฟันดี 20 ซี่เติมเต็มคุณภาพชีวิตสร้างความตระหนักรู้การดูแลสุขภาพช่องปากครับโดยนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยระบุว่าสุขภาพช่องปากนั้นเป็นหนึ่งในสุขภาพร่างกายที่สำคัญซึ่งพบว่าปัญหาในช่องปากส่วนใหญ่เกิดในช่วงวัยทำงานครับสอดคล้องกับแนวทางการประกาศเจตนารมณ์ที่ต้องการสร้างความตระหนักรู้ให้กับประชาชนในช่วงวัยนี้นะครับให้หมั่นดูแลสุขภาพช่องปากเมื่อถึงวัย 80 ปีแล้วยังคงเหลือฟันดี 24 ครับ
ที่เป็นความท้าทายของพวกเราคือ ทำอย่างไร จึงจะลดการสูญเสียฟันในกลุ่มประชากรที่เตรียมเข้าสู่วัยสูงอายุและผู้สูงอายุได้ ซึ่งในการเคลื่อนยุทธศาสตร์ด้านสุขภาพช่องปาก ก็จะสอดคล้องไปกับทิศทางนโยบายและยุทธศาสตร์ด้านสาธารณสุขของประเทศ4ด้าน
ขณะที่ทางด้านดร.สุปรีดาอดุลยานนท์ผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.นะครับเปิดเผยว่าปัญหาในช่องปากที่พบในผู้สูงอายุมีความสัมพันธ์กับโรคไม่ติดต่อเรื้อรังทั้งเบาหวานความดันโรคหัวใจและทำให้เกิดภาวะทุพโภชนาซึ่งมีผลกับสุขภาพจิตด้วยนะครับสสส.จึงเร่งผลักดันให้ทุกคนได้เข้าถึงบริการทันตกรรมที่เท่าเทียมด้วยการประกาศเจตนารมณ์เดินหน้ารณรงค์นโยบายฟันดีสำหรับคนทุกช่วงวัย
ตั้งเป้ากันที่จะให้ คนไทยนะครับ ปลายทางที่ 80 ปีเนี่ย มีฟันที่ใช้งานได้นะอย่างน้อย 20 ซี่นะครับซึ่งในสถิติขณะนี้เองก็ยังห่างไกลอยู่นะครับเราอาจจะแค่มีแค่ยังแค่ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ถ้าเราจะขยับเป้านี้ไปเนี่ยให้มากขึ้นเรื่อยๆเกิน 50 ต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้ เป็นหมุดหมายของการมีคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน
โดยการประกาศเจตนารมณ์ของสสส.และ 26 องค์กรภาคีเครือข่ายทันตสุขภาพในครั้งนี้นะครับเป็นการเริ่มต้นเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยอย่างสมบูรณ์โดยเป็นหนึ่งในแผนดูแลด้านสุขภาพและค่าใช้จ่ายให้กับผู้สูงวัยในอนาคตด้วย สุขภาพช่องปากเป็นเรื่องสำคัญก็ฝากให้ดูแลแล้วก็ตระหนักรู้ถึงเรื่องราวเหล่านี้ด้วยนะครับอีกเรื่องครับที่อยากจะฝากคุณผู้ชมครับอีกแค่2วันเท่านั้นนะครับก็จะได้ชมกันแล้วครับภาพยนตร์แอคชั่นฟอร์มยักษ์แห่งปีย้ำคุณผู้ชมครับว่าอีก2วันเท่านั้นวันที่2ธันวาคมนี้จะได้ชมกันแล้วนะครับกับภาพยนตร์เรื่องนี้อโยธยามหาละลวยครับหนังรักสายหมู่ภาพยนตร์โรแมนติกแอคชั่นฟอร์มยักษ์แห่งปีครับที่รวมเอานักแสดงชั้นนำอย่างเจมส์จิรายุโบเมลดาและเกรซพลนะครับมาประชันบทรักหักสวัสดกันแล้วก็ฟาดฟันกันด้วยคาถาอาคมก็ติดตามกันได้นะครับ2ธันวาคมนี้ในโรงภาพยนตร์กับภาพยนตร์เรื่องนี้อโยธยามหาละลวยครับนี่เป็นทั้งหมดของเจาะข่าวเด็ดประจำวันนี้นะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับผมนนทกิจกลมกล่อมพร้อมด้วยทีมข่าวและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
Mono29news อัปเดตข่าวสารทุกวันอย่างสร้างสรรค์ มีสาระเข้าใจง่าย พร้อมส่งต่อแรงบันดาลใจและให้คุณไม่พลาดเหตุการณ์สำ